สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าวิหารมงคลบพิตรกันนะคะ นี่เรามาอยู่กับคุณยาย คุณยายชื่ออะไรจ๊ะ
ยายยายนีจ้ะ
ยายนี อ๋อค่ะ ยายนีอยู่เออขายมานานยังคะ
นานจ้ะ
ประมาณสักกี่ปีอะคะ
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปี
เราแล้วอย่างเงี้ยอันละเท่าไหร่อะคะ
อืม
สิบบาท
อ๋อสิบบาทก็ไม่แพงเนอะ
อ๋อสิบบาท ดีนะแบบมาร้อนๆอย่างนี้แล้วแบบเราก็ได้พัดอะไรอย่างนี้ มันก็เย็นสบายดี
นั่น
ยายเป็นคนเป็นคนที่จังหวัดนี้เหรอคะ
จังหวัด ayuthaya
อ๋อ
อ๋อจังหวัด ayuthaya นี้เอง
อืม ยายพอแบบรู้ประวัติที่นี่บ้างไหมว่าที่นี่เป็นยังไง
รู้ไม่ค่อยมากเพราะยายไม่ได้ออกเที่ยวกับเขา ยายอยู่แต่
อ๋อ
อ๋อ
ขายของอย่างเดียวมาไกลก็แกะมาจากบ้านก็มาขายของ
อ๋อ
อ๋อ
ยายขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
ขายตั้งแต่เจ็ดโมง ถึงห้าโมงเย็น
โอ้ ทุกวันเลยเหรอคะ
จ้ะ
อืม
อืม
ถ้าฝนตกก็คงไม่ถึง
อ๋อ
คุณยายมีครอบครัวไหมคะ
ยายอยู่คนเดียว ยายพิการเป็นอัมพฤกษ์
อืม
นี่แขน
อ๋อ
อ๋อ
ยายอันนี้ใช้ไม่ได้ข้างหนึ่ง
อืม
อืม
ใช้ไม่ได้ใช้ได้มือ เดียว
อ๋อ
เดินก็ต้องใช้ไม้เท้า
อ๋อ
อืม แต่ยายก็ยังเดินไหวไหม อืม ยายก็ยังแข็งแรง
แล้วทำไมคุณยายถึงมาขาย พัดอย่างเงี้ยคะ
ยายไม่มีอาชีพอะไรยายไปขอใครเขากินได้อะ
อืม
ลูกหลานเขาไม่มีไม่มีลูกมีหลานไม่มีไม่มีครอบครัวมียายอยู่คนเดียว อยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่ตายหมดก็
อืม
อยู่คนเดียว บ้านน้องชายเขาก็อยู่ใกล้ๆยายเป็นอย่างนี้เราจะไปขอกินได้ไงเขาก็มีครอบครัว
อืม วันหนึ่งนี่ขายได้เยอะไหมคะ
วันไม่แน่นอนจ้ะบางวันก็คนเยอะก็พอได้ถ้าคนไม่เยอะก็ไม่ได้
อ๋อ
ยายก็มาหา ทำบุญมั่งเหลือก็ขอกินมั่ง
อืม
ได้ไปก็
งั้นเดี๋ยวเราอุดหนุนยายเนาะ
อืม
สักสี่อัน
เผื่อตากล้องด้วย
เออพัดเย็นดี
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายกันนะคะ หน้าเออวิหารมงคลบพิตรค่ะอันละสิบบาทเอง ยายบ๊ายบาย